สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Beginning to Unity 3D สำหรับการเรียนรู้การสร้างเกมนะครับโดยโปรแกรม Unity สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักในเรื่องของโครงสร้างที่เป็นการวนรอบนะครับที่เรียกว่า While loop ครับการทำงานของ While loop ก็สามารถที่จะอธิบายเป็นไดอะแกรมได้ดังนี้นะครับ อันดับแรกครับ กล่องแรกก็คือการ initial counter ก็ต้องมีการกำหนดจำนวนรอบนะครับในการที่จะทำงานหรือว่าการที่จะวนรอบในการตรวจสอบนะครับ และมีในส่วนของพื้นที่สีเหลืองนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขนั่นเองนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ถึงจะมาทำงานตามคำสั่งที่เราต้องการจะให้ในการวนรอบนะครับในแต่ละรอบนั่นเองนะครับ แต่กรณีที่เป็นเท็จก็จะออกไปทำงานนะครับยังไปหรือว่าคำสั่งถัดไปของตัวโปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีการวนรอบและตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ วนรอบและตรวจสอบเงื่อนไขจนกระทั่งนะครับ วนรอบครบจำนวนตามเคาน์เตอร์ที่เราระบุนะครับ ก็จะออกไปทำงานยัง sequence หรือว่าเงื่อนไขต่อไปตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับโดยที่เราสามารถที่ใช้ while loop นะครับในการวนซ้ำการทำงานได้หลาย ๆ รอบตามความต้องการของเรานะครับ โครงสร้างพื้นฐานของ while loop ที่เราจะสามารถที่จะนำไปเขียนในภาษา C# นะครับ ก็คือจะต้องประกอบไปด้วย while ครับ ก็คือคำสั่ง while หรือการแทนด้วย while loop นะครับ วงเล็บก็คือ condition นะครับ หรือว่าเงื่อนไขที่เราจะกำหนดให้ตรวจสอบการทำงานใน loop การทำงานนะครับ หรือว่าการวนรอบการทำงาน statement ก็คือคำสั่งที่เราต้องการนั่นเอง และเช่นเดียวกันครับในส่วนของโครงสร้างการวนรอบการทำงานซ้ำของ while loop ครับ สามารถที่จะใส่ statement หรือว่าคำสั่งได้หลาย ๆคำสั่งตามความต้องการของเรานะครับ ภายใต้เครื่องหมายปีกกาเปิด และเครื่องหมายปิดนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่เราต้องการใช้ทำงานนั่นเอง เมื่อเรามาดูโครงสร้างพื้นฐานการทำงานของ while loop นะครับ ที่เขียนอยู่ใน Unity นะครับ เราสามารถที่จะสร้างตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวครับ และทำการกำหนดจำนวนรอบในการทำงานนะครับ ต่อจากนั้นครับเราอาจจะเขียนอยู่ใน method ต่างๆ ตามความต้องการของเรานะครับ โดยการใช้คำสั่ง while นะครับ while ตามด้วยวงเล็บปิดนะครับ ในส่วนของการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ กรณีที่เงื่อนไขเรานะครับยังคงมากกว่า0อยู่นะครับ เรากำหนดเคาน์เตอร์เป็น 4 นะครับ เพราะฉะนั้นรอบแรกในการทำงานก็จะทำการปริ้นค่านะครับ ออกไปตามความต้องการนั่นเอง แล้วก็ทำการลดจำนวนรอบการทำงานนะครับวนรอบกลับไปตรวจสอบการทำงานอีกนะครับ จาก 4 ก็จะเหลือ 3 นะครับ เหลือ 2 เหลือ 1 เหลือ 0 นั่นเองนะครับ นี่คือพื้นฐานของการวนรอบการทำงานนะครับ โดยการใช้ while loop ครับ ขอบคุณครับ